เคียร์แนน ดิวส์บิวรี่-ฮอลล์ย้ายไปเอเวอร์ตัน Here we go สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Here we are นะครับ ซึ่งเป็นรายการของ Channel BEER CFC แต่ตอนนี้ Here we go จาก Fabrizio Romano นะครับ ล่าสุดรายงานว่าเคียร์แนน ดิวส์บิวรี่-ฮอลล์ก็โอเค say yes ร่วมกับเอเวอร์ตันนะครับ ย้ายเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ผมพูดว่าคานิชูอูเมกาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวขาออกนะครับ ทั้งอูโกชุกวูด้วย แล้วก็ชุกวูเมการวมถึงดีลอื่นๆด้วยนะครับ เพราะนั้นตอนนี้เราไปเริ่มกันเลยกับดีลของเคียร์แนน ดิวส์บิวรี่-ฮอลล์ นะครับ ซึ่งก็เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะครับฟาบริโซ โรมาโนก็ได้รายงานนะครับว่าตอนนี้ดีลนี้ Here we go เรียบร้อยแล้วนะครับดิวส์บิวรี่-ฮอลล์เนี่ยจะย้ายไปร่วมทีมเอเวอร์ตัน แบบถาวรนะครับไม่ใช่ดีลยืมตัวนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าดีลนี้เนี่ย มีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านปอนด์นะครับ ถ้ารวม add-on เนี่ยก็อยู่ประมาณ 28-29 ล้านปอนด์นะครับ รวมแพ็กเกจทั้งหมดในขณะเดียวกันที่ก็มีข่าวขาออกรัวๆที่เชลซีกำลังทำงานทั้งอุโกชุกวูแล้วก็ชุกวูเมกานะครับ ทั้ง2ดีลนั้นเนี่ยก็จะเป็นดีลที่เป็นเป้าหมายของเชลซีที่จะต้องการขายขาด แล้วก็จะไม่ปล่อยให้ยืมตัวออกไปเหมือนในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ในขณะที่ขาเข้านะครับยังคงโฟกัสไปที่2ดีลสำคัญ นะซึ่งเป็นการคุยแยกกันนะครับทั้งซาบิซิมอนส์นะครับซึ่งผมก็จะไม่มาอัปเดตว่าใกล้แล้วใกล้แล้วเพราะว่ามันใกล้มาตั้งแต่ เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว Here we go เมื่อไหร่เรามาอัปเดตกันละกันซึ่งต้องบอกว่านะครับซาบิซิมอนส์เนี่ยแยกคนละเรื่องกับกานาโชนะครับเชลซีให้ความสนใจกานาโชโดยไม่สนว่าจะต้องรอเซ็นซาบิซิมอนส์นะครับได้ซิมอนมาแล้วจะไม่เอาหรือเปล่าอะไรยังไงก็คือเป็นการ ดีลที่แยกกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าดีลของกานาโชเนี่ย เชลซีไม่รีบร้อนนะครับเชลซีค่อนข้างมั่นใจถ้าเกิดว่า นักเตะเนี่ย สามารถย้ายมาเชลซีเนี่ยก็สามารถใช้งานได้สืบประวัติอะไรย้อนหลังเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ได้มีข่าวล่าสุดก็เหมือนกับมีการพูดคุยในส่วนของดีลส่วนตัวรายละเอียดเงื่อนไขส่วนตัวแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับเชลซีนะครับเพราะนั้นดีลนี้เนี่ยก็อาจจะลากยาวผมคิดว่าน่าจะเริ่มมีรายงานเข้ามาในช่วงสัปดาห์หน้านะครับแต่สัปดาห์นี้นะครับ priority แรกโฟกัสสุดๆล่าสุดของเชลซีก็คงจะต้องการปิดดีลซาบิซิมอนส์นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นการอยู่ในช่วงของการเจรจาค่าตัวนั่นเองนะครับเพราะนั้นเอาแบบ ไม่ล่าสุดยังไม่รวมของรายของดิวส์บรีฮอลล์นะครับผมก็เลยตั้งหัวข้อว่าเราเนี่ย จ่าฝูงในเรื่องของอะไร ในเรื่องของตอนนี้นำโด่งในเรื่องของการขายนักเตะนะครับสำหรับเชลซีซึ่งหลายๆคนก็รู้ว่าลิเวอร์พูลนะครับในฤดูกาลนี้ในซัมเมอร์นี้นะก็ใช้จ่ายไปประมาณ300ล้านปอนด์แล้วก็ยังคงมุ่งมั่นเดินหน้าจะคว้าตัวกองหน้าต่อแต่ยังไม่ปิดดีลนะครับซึ่งก็อย่างที่ผมรายงานไปเรื่องของกองหน้ายังเป็นมหากาพย์ลิงก์กันต่อเนื่องหลายสโมสรนะแต่ถ้ามาดูที่เชลซี เอาง่ายๆยังไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ที่เรากำลังเดินหน้าขายนักเตะหลายคนที่ไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมไม่ได้ใช้งานนะเราก็ขายอยู่เยอะเลยหลายคนแต่แค่เริ่มต้นนะครับอย่าง โนนี่มาดูเก้ เจาเฟลิกซ์แล้วก็โยเย่เปโตวิชแค่3คนนี้เนี่ยก็ทำให้เชลซีเนี่ยทำเงินไปแล้วกว่า129ล้านปอนด์ ซึ่งต้องบอกว่ามากกว่าทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกอันนี้คืออย่างเป็นทางการแล้วนะครับแต่เรายังรอ confirm เปิดตัวไม่ว่าจะเป็นอาร์มันโดโบย่านะครับเคนแนนดิวส์บริฮอลนะครับซึ่ง Here we go โดยฟาบริโซโรมาโนไปแล้วแล้วรวมถึงที่กำลังเจรจาในการค้าขายอย่าง อูโกชุกวูและก็ชุกวูเมกาด้วยนะครับซึ่งฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปล่อยยืมแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยเชลซีบอกว่าไม่ให้ยืมแล้วนะครับต้องการที่จะขายขาดเท่านั้นโว้ยนะครับจะได้เป็นการทำเงินเข้าสโมสรด้วยแล้วก็เป็นการบริหารนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอนโซ มาเรสกาอีกต่อไปนั่นเอง นะครับก็สำหรับ คานิชุกูเมกานะก่อนหน้านี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีอาการบาดเจ็บฟิตแล้วก็อาจจะเป็นเล่นอยู่ในระดับเดียวกับกับโคพาเมอร์ก็ได้นะครับแต่ว่าเมื่อมีอาการเจ็บบ้างหายไปบ้างนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็ถูกปล่อยยืมตัวไปดอร์ทมุนด์ฤดูกาลที่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์ติดใจอยากจะยืมต่อแต่เชลซีบอกไม่เอาแล้วไม่อยากจะมาบริหารนักเตะที่เป็นนักเตะปล่อยยืมซึ่งก็ไม่ได้มีแผนที่จะเอากลับมาใช้งานไม่เหมือนในรายของมาร์คกิลนะครับที่ก่อนหน้านี้เชลซีเนี่ยปล่อยยืมแบบไม่มีออปชั่นซื้อขาดเพราะว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยต้องการที่จะให้กลับมาเล่นกับสโมสรมาเล่นกับเชลซีเพราะว่าเป็นนักเตะที่อยู่ในโปรเจกต์ระยะยาวของทีมนั่นเอง นะครับเพราะนั้นตอนนี้ สรุปนะครับ เมื่อกี้ผมอัปเดตว่าเชลซีขายไปแล้วแค่3คนเนี่ย129ยังมีบวกนะครับอาร์มันโดโบย่ายังมีบวกเคียนันดิวส์บรีฮอลล่าสุดเนี่ยก็ร่วมๆ50ล้านปอนด์โอ้โหยอดขายทะลุซึ่งผมว่าทะลุ200ล้านปอนด์แน่ๆในซัมเมอร์นี้เพราะยังมีอีกหลายคนนะครับ ชุกวูเมกาอูโกชุกวู รวมถึงคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูอีกคนหนึ่งนะครับที่เราเตรียมจะขายออกไปหลังจากที่ในช่วง ฟุตบอลสโมสรโลกนะดูเหมือนจะฟอร์มดีแล้วดูเหมือนว่าเอ๊ะเอนโซมาเรสกาจะ เปลี่ยนใจเก็บไว้ใช้งานหรือเปล่านะครับแต่ว่าต้องบอกว่า คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูยังอยู่ใน list นะครับขาออกของเชลซีที่เตรียมที่จะขายออกไปนะครับร่วมกับเรนาโตเวกาและรวมถึง อีกคนหนึ่งนะที่ จะขายก็ต่อเมื่อราคาดีแต่ถ้าราคาไม่ดีก็เก็บไว้ใช้งานก็ได้อย่างนิโคลัส แจ็กสันนะครับ สำหรับนิโคลัสแจ็กสัน ใครที่อยากให้ขายบ้างใครที่ไม่อยากให้ขายช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับเพราะว่าตอนแรกก็เมื่อช่วงต้นๆที่มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะหลายๆคนก็คือฮาว่าเราจะขายนิโคลัสแจ็กสันออกไปจริงเหรอแมนยูจะซื้อจริงเหรอรวมถึงราคาที่เชลซีบอกว่าเนี่ย ไม่ต่ำกว่า80ล้านปอนด์หรือว่าค่าตัวอาจจะอยู่ที่ประมาณ100ล้านปอนด์ด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับ ใครนะฮูโก้เอกิติเคที่ลิเวอร์พูลซื้อมานั่นเอง นะครับแต่หลังจากที่มีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดก็อาจจะพักโปรเจกต์นี้ไว้ก่อนเพราะเชลซีตั้งค่าตัวแพงเหลือเกินไม่แน่ใจว่าตอนแรกเนี่ยอาจจะมาสนใจที่ราคา 3-40 หรือเปล่าประมาณนี้นะครับเพราะนั้น ตอนนี้ ดีลของนิโคลัสแจ็คสันจริงๆอ่ะมันก็อีลุงตุงนางกับดีลกองหน้ามหากาพย์ที่ผมได้รายงานไปแล้วก่อนหน้านี้ซึ่งผมคิดว่า key point สำคัญก็คือเบนจามินเซสโก้นะครับซึ่งเซสโก้เองเนี่ย จะเลือกทีมไหนตอนนี้มีข้อเสนอเป็นทางการนะครับ2ทีมจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็ นิวคาสเซิลซึ่งจุดเริ่มต้นมันต้องอยู่ที่นิวคาสเซิลก่อนเพราะลิเวอร์พูลอยากได้ตัวอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับจากนิวคาสเซิลแต่นิวคาสเซิลบอกว่าปิดประตูขายเราจะไม่ปล่อยเด็ดขาด ถ้าเราไม่ได้กองหน้า ซึ่งนิวคาสเซิลเนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะได้เบนจามินเซสโกแต่เมื่อยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปแล้ว แมนยูไนเต็ดบอกว่าอยากได้ด้วยเพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะซื้อแจ็คสันถูกๆแต่พอเชลซีบอกว่าขายแพงปุ๊บ ราคา 6-7-80 ล้านเนี่ย ไปเอาเบนจามินเซสโกดีกว่าไหมนั่นก็คือเราได้วิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่าคุณเป็นแมนยูเนี่ยคุณจะเลือกเซสโกหรือว่าคุณจะเลือกแจ็คสันดีเพราะว่าเซสโกก็เหมือนจะชื่อชั้นดีกว่า แต่เอาจริงๆ เขาเล่นอยู่ในบุนเดสลีกาเขาเล่นกับไลป์ซิกเชลซีลองมาหลายตัวแล้วนะนักเตะจากบุนเดสลีกานักเตะจากไลป์ซิกเนี่ย มาเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วยังไม่ค่อยจะ work รวมถึงฮูโก้ เอกิติเคเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับคุณมาริโอก็ได้วิเคราะห์ไปแล้วว่าลิเวอร์พูลคุณโดนแล้วนะครับทีเนี้ยเราก็เลยเชียร์ว่าแมนยูเพื่อนรัก เอานิโคลัสแจ็คสันดีกว่าไหมเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วยิงเลข2หลักทุกฤดูกาลแล้วก็พร้อมใช้งานในพรีเมียร์ลีกทันทีเหมือนที่เราซื้อเจาเวโดมาครับพร้อมใช้งานทันทีนะครับก็ตอนนี้ติดตามกันอย่างเข้มข้นทั้งขาเข้าขาออกผมก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้ทั้งรายการ Here We Are ที่เราจะมาอัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะนะครับถ้าเกิดมีดีลไหนที่ confirm Here We Go โดย Fabrizio Romano นั่นเองนะครับรวมถึงรายการใหม่ที่เพิ่มเข้ามารายการนะของคุณ M Offside Blue ไอ้หน้าหนังสิงนะตอนนี้กำลัง คึกคักอย่างมากสำหรับรายการนี้นะครับคุณเอ็มก็จะ เตรียมเรื่องราว Inside Story นะครับที่น่าสนใจของเชลซีมาเล่าให้ฟังสดๆซึ่งตอนนี้เราเซตกันคร่าวๆว่าเราน่าจะได้มาเจอกันทุกคืนวันพฤหัสเวลา 3 ทุ่มตรงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับรวมถึงรายการเชลซีไทยรายงานตัวท่านี้ดีไหมก็เพื่อนๆนะฮะแฟนรายการก็สามารถมารายงานตัวกันได้ทุกคืนวันพุธแต่ขอประชาสัมพันธ์วันพุธนี้คุณมาริโอติดภารกิจไม่ได้เข้ามาที่สตูดิโอไม่อยู่นะไปต่างจังหวัดเพราะนั้นก็อาจจะเดี๋ยวดูประกาศอีกทีว่าจะเลื่อนเป็นวันไหนในสุดสัปดาห์นี้นะครับแต่ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเชลซีเนี่ยเราจะกลับมาเตะแล้วนะเฮ้ยวันนี้ นักเตะกลับมารายงานตัวมาลงฝึกซ้อมแล้วก็เตรียมที่จะเล่น pre-season ในสุดสัปดาห์นี้แล้วนะ คืนวันศุกร์นี้นะครับ คืนวันศุกร์นี้ เวลา ตีหนึ่ง คืนวันศุกร์เข้าเช้ามืดวันเสาร์ นะครับเชลซีก็จะเตะนัด pre-season แล้วก็พักคืนวันเสาร์1วัน วันอาทิตย์ 3 ทุ่มอีก1เกมและสัปดาห์หน้าพรีเมียร์ลีกจะเปิดแล้วนะครับนี่คือเดือนสิงหาคมแล้วตอนนี้ตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ย จะเปิดอีกไม่ถึงเดือนแล้วนะครับเพราะว่าตลาดซื้อขายจะปิดในวันที่1กันยายนเพราะนั้นก็ต้องเรียกว่า งวดเข้ามาทุกทีกับการเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกแล้วก็การจะ หมดช่วงของตลาดซื้อขายซัมเมอร์นะครับตอนนี้สำหรับเชลซีเองถึงจะจัดเข้ามาหลายคนแล้วแต่ผมเชื่อว่ายังมีความเข้มข้นทั้งขาเข้าขาออกให้ได้ติดตามนะครับอย่างวันนี้นะครับก็เราก็ยังได้เห็นนะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็วันนี้แล้วนะเรื่องของการเปิดตัวเจเรลฮาโต้รวมถึงเสื้อด้วยนะอย่างเท่ขอบอก เสื้อ แชมป์โลก World Champion นะครับเจเรลฮาโต้เนี่ยเพิ่งย้ายมาก็ได้ใส่เสื้อแชมป์โลกกับทีมแชมป์โลกแล้วนะครับเจเรลฮาโต้เขาบอกว่า โคตรมีความสุขเลย เชลซีตอนนี้เป็นที่ที่ดีที่สุดสำหรับผมเลยเพราะนั้นผมโคตรมีความสุขนะผมแปลแบบนี้เลยดีกว่านะครับก็ติดตามกันต่อไปสำหรับตอนนี้ผมคิดว่าซาบี้ซิมอนส์เนี่ยเริ่มคล้ายๆคุณเริ่มจะเป็นดีลมหากาพย์แล้วนะมันเริ่มหลายสัปดาห์ที่มันบอกว่าใกล้ใกล้แต่ผมยังมั่นใจนะครับว่าดีลนี้ปิดได้แน่นอนเพียงแต่ราคาเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับก็กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Here We Are และผม BEER CFC ได้ในทุกๆวันพรุ่งนี้น่าจะมาดึกหน่อยเพราะมีเตะฟุตบอลเชลซีไทยเราเตะกันทุกคืนวันอังคารเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับก็ไปทักทายคอมเมนต์กันสักนิดนึงก่อนนอนนะ ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะใครยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะฤดูกาลนี้ช่องของเราคอนเทนต์จัดเต็มเพื่อนๆอินฟูวนเวียนเข้ามาไม่วนเวียนแวะเวียนเข้ามาพบกันหลายคนแน่นอนนะวนเวียนนี่มันเหมือนวิญญาณนิดนึงนะครับสวัสดีคุณนรินทร์สวัสดีคุณแมสซ่า นะครับคุณอาพัฒน์สวัสดีครับบอกว่าแจ็คสันเก็บไว้ไม่ได้ลงราคาตกเฉยๆขายดีกว่านะไปหากองหน้าที่พร้อมนั่งสำรองมาแทนดีกว่านะครับก็อย่างที่บอกเรื่องกองหน้านิดนึงละกัน ท่านนิวคาสเซิลได้เบนจามินเซสโกเขาถึงจะปล่อยอเล็กซานเดอร์อิซักให้ลิเวอร์พูลและแมนยูก็อาจจะเลือกนิโคลัสแจ็คสันหรือโอลิวัตกินแต่ผมเชื่อว่าถ้าผมเป็นเบนจามินเซสโกผมอยากจะไปแมนยูมากกว่านะครับแมนยูก็ยื่นข้อเสนอเหมือนกันถ้าคิดในกรณีที่ยื่นข้อเสนอเท่ากันเป็นคุณคุณจะไปนิวหรือไปแมนยูนะครับแมนยูก็ฐานแฟนบอลประวัติศาสตร์อะไรเนี่ยเยอะกว่าแน่นอนนะครับทีนี้พอถ้าเกิดว่าเบนจามินเซสโกเลือกไปแมนยูแล้วเนี่ย นิวคาสเซิลไม่ได้ตัวจะเอาไงจะเอาแจ็คสันไหมหรือว่าก็ไม่ยอมขายอเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็ มุ่งมั่นใช้งานต่อไปแล้วกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นิดนึงละกันไหนๆก็พูดถึงเรื่องกองหน้าก็พูดถึงอเล็กซานเดอร์อิซักนะ ว่า เจ้าตัวไม่ได้ ไปร่วม pre-season กับทีมนะครับไม่ไปซ้อมกับทีมไม่ได้ไปร่วม pre-season กับทีมแล้วก็ไปซ้อม ส่วนตัวนะครับโดยใช้สนามซ้อมที่เรียลโซซิดัด แต่สุดท้ายแล้วนะครับดีลกับลิเวอร์พูลไม่ปิดลิเวอร์พูลก็บอกว่าผมทำหน้าที่ของผมแล้วผมทำเต็มที่แล้วผมยื่นข้อเสนอไปแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า120ล้านปอนด์รวมออปชั่นบวกๆอะไรต่างๆอีกมากมายผมยื่นไปแล้วแต่นิวคาสเซิลยืนยันว่ายังไงก็ไม่ขายเพราะฉะนั้นจึงต้องกลับมารายงานตัวลงซ้อมกับนิวคาสเซิลนะครับเช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ นะดีลของซาบิซิมมอนส์นะครับก็มีรายงานว่าเจ้าตัวก็ไม่มาซ้อมกับทีมไม่ลงเตะ pre-season ไม่อุ่นเครื่องกับทีมเพราะว่าใจเนี่ยมาอยู่กับเชลซีละนะครับมาอยู่กับเชลซีครึ่งตัวแล้วนะครับรอย้ายอย่างเดียวนะครับพยายามแสดงออกพยายามจะลบสโมสรออกจาก IG บอกว่าค่านี้คือสิงห์บลูเต็มตัวเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องดูสถานการณ์ถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถปิดดีลได้สุดท้ายก็จะต้องมารายงานตัวซ้อมแบบอเล็กซานเดอร์อิซักหรือเปล่านะครับเพราะนั้นมันยังคงอิลุงตุงนางผมคิดว่าเชลซีไม่ได้มีความเดือดร้อนที่จะขายนิโคลัสแจ็คสันตอนนี้แต่ตอนนี้เราก็เหมือนกับเล่นเกมราคากันนะว่าถ้าจะขายก็ต้องขายได้ราคาดีเท่านั้นแล้วก็ผมก็เชื่อว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะขายจริงๆก็คงจะเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกที่พัวพันวนเวียนสนใจไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงแอสตันวิลล่าก็อย่าเพิ่งตัดชื่อทิ้ง นะครับ นี่อย่างคุณ พาสกาลบอกว่าเอาแจ็คสัน ไปปั้นให้คมๆอีกหน่อยก็โหดอยู่ก็เรามีกองหน้าเป็นตัวเลือกสลับสับเปลี่ยนก็ใช้งานได้นะเราซื้อมาถูกนะตอนนี้เราก็ ปั้นราคาเต็มที่ก่อนเลยนะครับ คุณณัฐพงศ์ถามว่าวันนี้ลิเวอร์พูลมีเตะ pre-season ไหมต้องขออภัยวันนี้ผมไม่ได้ติดตามลิเวอร์พูลเดี๋ยวผมเช็คให้แป๊บหนึ่งนะ ว่าลิเวอร์พูลนะครับ มีเตะ pre-season หรือเปล่า 5 ทุ่มตรง กับแอตเลติกคลับแอตเลติกนี่แอตเลติโกมาดริดไหมเนี่ยมันแอตเลติกเฉยๆที่ไหนเนี่ย คืนนี้ขับเฟรนลี่ ในซิมมอนบลาบลาบลาเหรออ่ะ ก็มีเตะเวลา 5 ทุ่ม ซึ่งก็ในอีก 14 นาทียังไงก็ติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็รายการ Here We Are ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ Up the Shelves ขอบคุณมากครับฝาก